คนทั้งหลายเข้าใจผิดนะปฏิบัติอ่ะ พยายามจะเอาตัวเราไปตัดไม่ให้คิดถึงสามี ไม่ให้คิดถึงสามีที่ตายไปแล้วไม่ให้คิดถึงสามีที่มีชีวิตอยู่ ไม่ให้คิดถึงลูกไม่ให้คิดถึงหลาน คือเขาพยายามไปตัดนะ ตัดข้างนอกอันนี้มันตัดข้างนอกตัดยังไงมันก็ ท่านกล่าวว่าถ้าปฏิบัติแบบนี้มันก็เหมือนตัดต้นไทรอ่ะต้นไทรมันยิ่งตัดยิ่งแตก ต้นไทรอ่ะถ้าทำแบบนี้นะเอาตัวเราไปตัด มันไปตัดพยายามจะไปตัดไม่ให้คิดถึงเอาตัวเราไปตัดไม่ให้คิดถึงอะไรให้มันว่างๆไม่ให้คิดถึงอะไรว่างๆอันนี้ผิดอ่ะผิดมหันต์ปฏิบัติแบบนี้ข้ามภพข้ามชาติกี่ภพกี่ชาติก็ไม่ไปแถมจะไปอบายด้วยเพราะไม่ได้ปล่อยวาง มันต้องปล่อยวางก็คือในการพิจารณาที่ร่างกายจิตใจเรานี่แน่ พิจารณาที่ร่างกายจิตใจเราอย่าไปตัดข้างนอกพิจารณาที่ร่างกายจิตใจเราเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงตรัสในสติปัฏฐานสูตรว่าให้มีสัมปชัญญะมีสติเนี่ย ให้พิจารณา เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายในกายก็คือในร่างกายเรา เวทนาเวทนาก็คือเวทนาเรานี่เนี่ยจิตในจิตก็คือจิตเรา ธรรมในธรรมก็คือธรรมในในร่างกายจิตใจเรานี่แหละเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พระองค์ไม่ได้บอกว่าให้ไปพิจารณาคนอื่นให้พิจารณาข้างนอกให้ไปตัดให้คิดถึงเขาพระองค์ไม่ได้สอนแบบนี้แต่หลายคนตัดปฏิบัติเองคิดเองเออเองทำเองพระองค์ตรัสว่าทางนี้ทางเดียวที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้คือ พิจารณากายในกายก็คือในเรานี่เนี่ยเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมทำไมถึงต้องใช้ใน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 แม้พระองค์ก็บอกว่าให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรม คนก็พระองค์ก็เน้นว่ากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมในร่างกายจิตใจของเรา อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายภายในวันเดียวก็นิพพานได้ใช้สุดไม่เกินเจ็ดปีก็นิพพานอย่างแน่แท้พระองค์ยืนยันถ้าต่อเนื่องไม่ขาดสายจริงๆในร่างกายจิตใจของเราพิจารณาความจริงอย่างเงี้ย ไม่ใช่เราไปไปตัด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 ไปคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผิดนะผิดนะเขาจะผิด โอเคไหมเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อืม พิจารณาเข้าในร่างกายจิตใจเรานี่แน่ อืม กายกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เข้าใจไหมเนี่ยกายในกายเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเข้าใจนะ เข้าใจไหม อ่ะ
หลวงตาอธิบายอีกทีก็ได้เจ้าค่ะ
อธิบาย โอ้เรื่องยาว อธิบายเรื่องยาว เอ่อ เล่าเล่าเคสของปอก็ได้เล่าเคสของปอเนี่ย เมื่อกี้ ท่านโอที่เป็นสามีของโยมปอเพิ่งจะเดินคุยกับเรามาเมื่อกี้เนี่ย ท่านโอมาพอดีโอมานี่มานะคุยคุยเนี่ยเราพาดพิงถึงเมื่อกี้มาพูดเองเลยดีกว่า เอาตัวนี้ลองดูดิท่านโอลองมาพูดที่ดูที่ว่าคนอื่นจะเข้าใจไหม เอ้ยถ้าเราเข้าใจนะที่คนอื่นก็ปฏิบัติผิดก็พยายามไปตัดข้างนอกอ่ะ เหมือนไปตัดกิ่งก้านสาขาของไทรเพื่อจะให้ต้นไทรมันตายตัดยังไงต้นไทรก็ไม่ตายแล้วแตกมันต้องพิจารณาในในร่างกายจิตใจของเราแทงทะลุสังขารไปถึงธรรมที่เป็นวิสังขารคือทำให้เกิดไม่ตาย เมื่อยึดทำให้ไม่มีผู้ยึดทั้งสังขารและไม่ยึดถือทำให้เกิดไม่ตายใจสังขารก็ไอ้สังขารก็เป็นสังขารไปใจก็จะเป็นทำให้เกิดไม่ตายก็เป็นก็ไปมันคนละเรื่องกัน อ้าวแต่โอ้มานั่งนี่นี่นั่งหน้าทีละหันไปงุ้นมานี่นั่งหน้านี่ อ่า
กราบขอกราบหลวงตาแล้วก็ครูบาอาจารย์แล้วก็
เอาไปนี่เอาไป
กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับอันนี้กราบเรียนก่อนครับผมเป็นศิษย์โง่เรียนกับหลวงตามาสิบกว่าปีสิบสี่ สิบห้าปีแต่ว่าเพิ่งจะมาเข้าใจ สองสามปีหลังให้หลังเนี่ยแหละครับ
ตั้งอย่างนี้ตั้งเหมือนนักร้อง
คือ เมื่อก่อนคุยกับหลวงตาเนี่ยก็จะเข้าใจกลับด้านเหมือนทุกท่าน ถามว่าผิดมาผมผิดมาเยอะมากเลยคือใครที่นั่งอยู่แถวเนี้ยผมผิดไปหมดเลยเริ่มตั้งแต่ตอนมานั่งฟังหลวงตาเนี่ย ตาลืมไม่ขึ้นแปลกมากเลยนะฮะ มา <laughs> พอหลวงตาเริ่มเทศเมื่อไหร่ก็มุดหลับเฮ้ยมันจะตื่นมาฟังก็ไม่ได้เหมือน จิตมันตกเข้าไปมันขาดสติอะไรเงี้ยหลายอย่างเลยก็พอดีวันนี้ครับมากราบเรียนหลวงตาว่าที่เราพูดคุยทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมะกันนะครับมันแค่เป็นชั้นความคิด นึกออกไหมฮะก็คุยกันเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยคาอยู่แค่ความคิดแล้วยังไงปฏิบัติถูกปฏิบัติผิดยังไงอะครับพอถูกยังไงผิดยังไงเนี่ยมันไม่เคยวางความคิด คือผมก็จะคุยกับญาติธรรมที่สนิทกันว่าจริงๆแล้วอ่ะมันรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นแค่ความคิด เราปล่อยวางความคิดได้ลงไป ก็คือหมายถึงว่าอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามวิธีการปฏิบัติกระบวนท่าสุดยอดหรือกิเลสหรืออะไรก็ตามพอทิ้งความคิดได้เนี่ย จิตมันก็ปล่อยวางสิ่งที่อยู่ในหัวลงมันก็ฟึบ มันก็สงบลงที่หลายๆท่านเป็นธรรมอะครับคือมันพ้นความคิดแต่มันไม่ใช่คิดแล้วจนรู้เพราะเราเรียนรู้ที่เราเรียนทางโลกเนี่ยมันอ่านหนังสือจนมีความคิดแล้วเข้าใจกันคุยกันเข้าใจทุกคนพยายามจะเข้าใจธรรมโดยใช้ความคิด แต่จริงๆแล้วการยอมรับความจริงในปัจจุบันว่าโง่ก็โง่ไม่รู้ก็ไม่รู้เนี่ยใจมันสงบลง หลายคนบอกปล่อยวางเนี่ยพยายามไปปัดความคิดให้หายไม่ใช่ยอมรับความจริงในปัจจุบันเนี่ยใจมันสงบลงเอ๊ะรู้หรือไม่รู้หลายๆคนที่เป็นธรรมอะครับเขาก็ไม่เห็นรู้อะไรเลยแต่ใจมันมีอิสระจากสังขารกายสังขารจิตพอใจสงบลงแล้วเนี่ยปรากฏว่า ใจสงบลงแล้วเนี่ยท่านก็จะเป็นอิสระจากกายจากจิตอันนี้คล้ายๆจิตตื่นหรือจิตสงบคือทุกคนถ้ายังอยู่ในความคิดอยู่ยังให้ความสำคัญกับความคิดในธรรมะในอะไรในความรู้ความเข้าใจเนี่ยใจมันจะไม่สงบร่มเย็นการรู้การเข้าใจธรรมคือการเห็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็เลยไม่เข้าใจ อันนี้ก็เลยผมก็เลยคุยกับหลวงตาว่าทั้งหมดเนี่ยที่แบบ คุยธรรมะกันอยู่คาอยู่ในความคิดมันไม่เลยความคิดไปที่สงบถึงใจที่หลวงตาบอกถึงใจก็คือใจที่สงบแล้วก็ไม่มีอะไรพอใจสงบปุ๊บ มันก็จะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ แล้วก็แค่ยอมรับได้คือสิ่งที่เรายอมรับยากมากก็คือความแก่ความเจ็บความตาย ความเสื่อมลาภเสื่อมยศความทุกข์ต่างๆเราดิ้นดิ้นกันอยู่เพราะอยากจะไปนิพพานที่มันสุขจริงๆแล้วนิพพานคือยอมรับความจริงในปัจจุบันพอยอมรับเนี่ย เพราะชีวิตเราเกิดมามันคือความทุกข์ใช่ไหมครับหลายๆท่านเห็นทุกข์ถึงเห็นธรรมคือเบื่อไม่อยากเกิดแล้วแต่ว่าพอยังมีความสุขอยู่มันก็เกิดขึ้นมาไงครับแต่ว่าเวลาขณะจิตที่เราไปดิ้นรนค้นคว้าในธรรมเพราะ หลวงตาบอกว่าคราวที่แล้วคือพอผมเข้าใจธรรมเนี่ยผมก็จะหยิบแต่ละอย่างขึ้นมาพิจารณามันก็หลงเพราะผู้พิจารณาเนี่ย คือสมมุติว่าเราเห็นคนอื่นนั่งคิดเรื่องอะไรเพลินๆนะฮะเราจะรู้ว่าอีตาคนนี้คิดอยู่แต่เวลาตัวเองหมกมุ่นจะเอาธรรมะกับหลวงตาให้ได้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะจะเค้นเอาธรรมะจริงๆในเมื่อตัวเราไม่มีแล้วคุณมาเพี้ยนทำอะไรกันก็ในเมื่อยอมรับความจริงว่าอ๋อทั้งสุขและทุกข์ที่เกิดมาเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติที่เราทำมา ปัจจุบันเนี่ยเราแค่ยอมรับความจริงพอยอมรับใจมันสงบ แล้วเราก็จะรู้ว่าตามธรรมชาติเนี่ยเราควรต้องใช้ชีวิตยังไงต่อ ก็คืออย่างพุทธเจ้าบอกละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์เพราะธรรมชาติเนี่ยเขาบริสุทธิ์ทุกคนถามว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าหรือหลวงตาเนี่ย ท่านสามารถก้าวข้ามความแก่ความเจ็บความตายได้ไหม จริงๆคนที่มีอำนาจเหนือเราเนี่ยก็คือธรรมธาตุธรรมชาติ ก็หลวงตาก็สอนเรื่องธรรมชาติแค่นี้แหละ แต่ว่าเราอะซับซ้อนเพราะอยากให้ธรรมชาติเป็นไปอย่างใจเรานิพพานคือเมื่อไหร่คุณยอมรับธรรมชาติเราก็เลิกดิ้นรนครูบาอาจารย์ท่านก็คือที่กลัวที่สุดคือความตาย ความตายก็คือ เห็นท่านตายอย่างมีสติแต่เราเนี่ยไปพยายามเอาสติขึ้นมาให้มันได้แต่ว่าสถานการณ์แต่ละอย่างเราไม่อยากให้ธรรมชาติเป็นอย่างนี้เราก็เลยแบงค์สติ นะฮะก็เลยอ๋อ แล้วก็ได้คุย ได้กราบถวายองค์หลวงตาอีกอย่างนึงคือพอสมมุติว่าเรามีความคิดคิดปฏิบัติธรรมมาไล่ดูจิตรู้จิตเห็นจิตเข้าใจจิตนะครับ เราอยู่ในชั้นความคิดทั้งนั้นเอาความคิดมาดูความคิดแล้วก็ปรุงความคิดไปไล่มันไม่เคยทิ้งความคิดมาถึงใจที่สงบเลยฉะนั้นมันก็เลยเป็นปรุงแต่งตลอดพอดูไปดูมาแล้วมันก็ปวดหัวมันก็ไม่มีทางจบสิ้นก็เลยไปแบงค์ความคิดให้เป็นความว่างบ้างให้เป็นธรรมธาตุบ้างให้เป็นสังขารวิสังขารบ้างในความคิดใจมันก็เลยไม่สงบร่มเย็นลงมาถึงตัวใจแท้ที่องค์หลวงตาบอก ก็เลยกลายเป็นคากันอยู่ในความคิดที่หลายๆคนไปติดว่างแต่มันไม่ใช่ว่างจาก สังขารการยึดถือสังขารที่จิตสงบเป็นสมาธิเข้าถึงใจแต่มันเป็นติดอยู่ในคิดในความคือความว่าง คิดขึ้นมาเป็นภาพของความว่างคาอยู่ในหัวเหมือนคิดกิเลสขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าใจว่าอันเนี้ยแล้วก็ไปล็อกคาความคิดอันเนี้ยอยู่มันก็เลยเป็นทุกข์อะครับก็อันเนี้ยอันเนี้ยก็ก็กราบเรียนถวายหลวงตาว่าอ๋อผมเห็นแล้วว่าคนที่ขาดสติไปอยู่ในความว่างกับคนที่มีสติคือว่างจากการยึดมั่นถือมั่นชั่วคราวเนี่ยยอมรับความจริงเนี่ยมันก็ตื่นรู้มันก็เห็นความจริงนะครับก็ก็กราบถวายหลวงตาแล้วก็ที่ผมไปติดติดผู้รู้ก็คือว่าเหมือนที่องค์หลวงตาบอกว่าช่วยให้ตัวเอง ไปนิพพานเข้าใจนิพพานคือยิ่งรู้กระบวนท่าสูงสุดฟังหลวงตามาเข้าใจใหม่ๆเราก็จะเห็นตัวเองคาอยู่ในความคิดนะครับก็คือไม่ยอมรับความจริงตรงนั้นจริงๆนิพพานก็คือเมื่อไหร่เรายอมรับธรรมชาติทั้งหมด เราก็พ้นทุกข์แล้วเพราะว่าถ้าเราเกิดมาเนี่ยเราอยากช่วยให้ตัวเองมีความสุขแค่นั้นเองเมื่อความสุขทุกอย่างไม่ว่าลาภยศสรรเสริญหรือกายหรือจิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราครอบครองไม่ได้มันเป็นของธรรมชาติเราก็ไปช่วยใครก็คนที่เรารักทุกคนก็ช่วยไม่ได้ถ้าทุกคนยังฝืนธรรมชาติอยู่ก็ต้องทุกข์ แล้วถ้าทุกคนไม่อยากทุกข์ก็เลิกฝืนธรรมชาติคือเลิกเกิดเพราะเกิดเมื่อไหร่ก็ต้องมาฝืนธรรมชาติต่อถ้าเราไม่อยากทำอะไรแล้วในจิตเนี่ยไม่อยากฝืนธรรมชาติมันก็พ้นทุกข์นั่นแหละครับผมก็ก็เลยค่อยๆเข้าใจนะครับค่อยๆเข้าใจก็ตรงเนี้ยก็กลับเรียน <laughs> องค์หลวงตาว่า ส่วนที่ผมทำอันเนี้ยทำที่ทำให้ผมเนี่ย ค่อยๆเข้าใจตรงตามหลวงตาเนี่ยก็คือว่า อยู่ๆเนี่ย องค์หลวงตาจะพูดเรื่องธรรมธาตุหรือสภาวะธรรมหรือครูบาอาจารย์เนี่ยเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจแต่คราวนี้ผมเห็นความรู้สึกผมเห็นเหมือนมีวิญญาณของธรรมชาติเนี่ยของจักรวาลเนี่ยที่เขา control ทุกสรรพสิ่ง มนุษย์ทุกคนหรือทุกดวงวิญญาณหรือสัตว์ไม่มีวิญญาณก็ตามเนี่ยมันจะต้องถูกอยู่ใต้กฎของธรรมชาติก็คือความแก่ความเจ็บความตายความเสื่อมสลายไป เราไม่อาจฝืนแม้ใจเราจะไม่อยากต้องการอย่างนั้นเนี่ยมันฝืนไม่ได้มันก็เลยเข้าใจอ๋อที่ครูบาอาจารย์บอกว่า หยุดหยุดคือหมายถึงว่าปล่อยวางทิฏฐิมานะกิเลสตัณหาตัวเองธรรมชาติมันแสดงตนอยู่ตลอดความแก่ความเจ็บความตายความไม่อาจยึดมั่นถือมั่นอะไรได้นะครับก็พอยอมรับตรงเนี้ยผม ผมก็เลยเห็นว่าจริงๆที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเนี่ยสอนเรื่องธรรมชาติถ้าใจเราไม่หมกมุ่นคุ้นคิดอยู่ภายในมันสงบร่มเย็นพอเนี่ยธรรมชาติมันแสดงตนอยู่ตลอดแม้เราจะฝืนยังไงมันก็เห็นอยู่ตลอดพอเห็นตลอดเนี่ยการเห็นแจ้งในสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่ความคิดเพราะมันโกหกตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเพราะมันเห็นคนมีตาดีเห็นแทนที่มาหมกมุ่นแต่จะเอานิพพานภายในแต่ไม่ได้เรียนรู้ความจริงครับหลวงตา แต่พอเรียนรู้ความจริงเนี่ยมันฝืนไม่ได้ มันฝืนไม่ได้เนี่ยใจที่มันยอมรับความจริงเนี่ยมันก็จะพ้นไป ทำไมต้องพิจารณาความตายผมก็พยายามหลายๆท่านก็คงหลวงตาก็บอกครูบาอาจารย์ก็บอกให้พิจารณาความตายให้เห็นเป็นกระดูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ คราวนี้พอผมมาพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเรารู้สึกว่าเราต้องตายแน่ๆไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราเชื่อว่าเราต้องตายเนี่ย เราพิจารณาไปเถอะเพราะความตายเป็นสิ่งที่เราทุกคนทุกข์ที่สุด ฉะนั้นผมเห็นอย่างน้องหยกเขามีความทุกข์ที่สุดเนี่ยเขาก็เห็นธรรมเพราะเขาเบื่อการเกิด แต่ถ้าเราเห็นว่าเราต้องตายแน่ๆเนี่ยเราก็จะเบื่อการเกิด แล้วการธรรมะของกรรมฐานของการพิจารณาความตายเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราจะตายแล้วเนี่ยสติเราจะกลับมาอยู่ในปัจจุบันแล้วที่เราไม่บริสุทธิ์ใจกับใครเราเคย โกรธเคยมีราคะโทสะโมหะมากมันจะปล่อยวางได้ง่ายในปัจจุบันมันก็จะพ้นทุกข์ในปัจจุบันคือกรรมฐานความตายเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ดีมากตามความรู้สึกของผมแล้วก็ ถ้าเราเนี่ยอยู่กับการพิจารณาความตายตลอดแต่ต้องพิจารณาอย่างรู้นะครับไม่ใช่พิจารณาอย่างหลงหลายคนไปพิจารณาความตายก็จะไปปรุงเอาให้มีความคิดแล้วก็เมื่อไหร่จะกายระเบิดถ้าแตกขันดับแบบพิสดารแบบที่หลวงตาบอกผมก็เลยรู้สึกว่าพิจารณาไปเถอะของเราเนี่ยให้มันรู้สึก ไม่ว่าจะเห็นภาพสามมิติสี่มิติห้ามิติหรืออะไรก็ตามให้ใจมันรู้สึกยอมรับว่ามันจะต้องตายจริงๆเพราะคนจะตายจริงๆเนี่ย มันจะยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ค่อยได้แล้วแต่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นการเห็นความจริงที่เราทุกคนอ่ะต้องเจออยู่ตลอดคือความตายเนี่ยพ่อแม่พี่น้องหรือตัวเราเองก็มีความตายน้อยลงไปละ แล้วตรงเนี้ยที่ที่ทำให้ผมเข้าใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สติปัฏฐานสูตรก็คือว่า การมีสติตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการแทนที่เราจะมานั่งคุยกันแล้วก็มโนเป็นธรรมไปเนี่ยมันต้องกลับมาสู่ความจริงในปัจจุบันแล้วทำทำให้ได้ในปัจจุบันเหมือนหลายหลายท่านพิจารณาว่าเราเกิดจากความไม่มีแต่กลับกลายสู่ความเป็นความไม่มีทุกอย่างเป็นแค่สังขารแต่พอมาเอาเข้าจริงเวลาใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์เหมือนธรรมชาติมันยังจะเอาเรื่องเอาราวกับสังขารนั้นถูกใจไม่ถูกใจเงี้ยต้องมีสติแล้วทำให้ได้จริงๆในปัจจุบันเหมือนเราคุยกันเนี่ยคือทฤษฎีมากเลยคือทุกคนเห็นสังขารเห็นทุกว่าอย่างเป็นสังขารกลับไปบ้านล่อสังขารเมียสังขารลูกอะไรเงี้ยอันนี้สติคือทำให้ได้ในปัจจุบันเห็นว่าเราก็ต้องตายเขาก็ต้องตายบริสุทธิ์ต่อกันดีต่อกันที่สุดแล้ววิญญาณเราเนี่ยมันถึงจะเป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์เหมือนวิญญาณธรรมชาติแล้วเราถึงจะสื่อสารกับธรรมชาติเข้าใจเราถึงจะยอมรับธรรมชาติได้แต่ถ้าวิญญาณเราเนี่ยทุกอย่างเป็นสังขารแต่ขอฉันมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสุขก่อนนะมีนิพพานก่อนนะอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วก็ทุกคนก็มาเอาในเมื่อไม่มีกายไม่มีจิตไม่มีอะไรแล้วทุกคนจะมา ฟังหลวงตาจะมาเขม็งเกลียวจะเอานิพพานจากหลวงตาก็เราไม่มีจะไปเอาอะไรก็ยอมรับความจริงว่าเดี๋ยวเราก็สลายไปแล้วคราวนี้มันก็จะสบายแล้วเพราะว่าในเมื่อกายเราก็เป็นสังขารจิตเราก็เป็นสังขารทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ต้องมาถามหลวงตาผิดถูกยอมรับมันแล้วก็ใช้กายนี้จิตนี้เนี่ยทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเหมือนที่องค์หลวงตาทำเราก็ไม่ต้องมาแก้อาการของกายของจิตยอมรับมันแล้วพอเรายอมรับแล้วเราก็ใช้มันสิครับเพราะว่าเราไม่ยึดมันอยู่แล้วกายจะเหนื่อยจะหนักจะเบาจะอะไรก็ใช้มันอย่างเดียวเพราะว่าก่อนตายก็ทำประโยชน์อย่างเดียวก็ในเมื่อเรารู้ว่ามันต้องไม่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือมันเริ่มฉลาดขึ้นนะครับหลวงตา แต่ แต่ก็ อันนี้คือสไตล์ของผมนะครับก็คือว่าสติปัฏฐานเนี่ยพอพอผมเข้าใจตรงเนี้ย ผมก็เลย กลับมาพิจารณาว่าทำไมเราเห็นอาการของกายกับอาการของจิตเนี่ยบางครั้งเราหลงเป็นจริงเป็นจังถูกมันครอบงำบางครั้งถึงไม่หลงถ้าหลายๆท่านเป็นก็ก็ก็คงจะมีอาการคล้ายๆกันว่าบางอย่างเนี่ย ทำไมเวลาเนี้ยกิเลสมันครอบเราไม่ได้บางเวลามันครอบได้ผมก็เลยมาพิจารณาคือ จังหวะที่จิตตื่นเนี่ยมันมีสมาธิแล้วมีสติ เราต้องรู้ต่อเนื่องไม่ขาดสายถ้าองค์หลวงปู่มั่นจะใช้พุทโธตลอดพอใช้พุทโธตลอดเนี่ยจิตมันสว่างเหมือนคนมีไฟฉายแล้วสว่างอะครับมองไปเห็นกายเห็นจิตเนี่ยมันไม่อาจครอบงำเราได้เรื่องใหญ่เรื่องโตก็เป็นเรื่องเล็กแต่เวลาไฟฉายเรามืดเราขาดสตินะครับเราหลุดออกจากปัจจุบันเนี่ยเรื่องกระจิ้วเดียวแฟนผมก็จะเป็นมากจิตแช่ที่เขาบอกจิตแช่คือพลังสติสมาธิมันขาดผมก็เลยรู้ว่าสติปัฏฐานเนี่ยมันสำคัญเมื่อไหร่ใครมีสติปัฏฐานตลอดคืออย่างหลวงตาบัวจะตั้งแต่เช้ายันเย็นมันเหมือนไฟฉายสว่างแล้วอะครับกายกับจิตเราสังขารเราก็ครอบงำเราไม่ได้พอเรารู้แล้วเนี่ยเราจะไม่ติดข้องคราวนี้เราก็ใช้สังขารเนี่ยใช้ความคิดกับ กายเราเนี่ยเป็นเครื่องมือของธรรมหมายถึงว่าใช้คิดพิจารณาธรรมเราไม่ต้องไปบังคับให้มันหยุดคิดหรือมันเป็นนั่นเป็นนี่การพิจารณาทุกอย่างก็จะเพื่อปล่อยวางสังขารฉะนั้นเรื่องสติปัฏฐานที่องค์หลวงตา กรุณาบอกไว้นะครับไม่ว่าพุทโธหรือพิจารณาความตายเนี่ยให้มีเครื่องอยู่ในปัจจุบันให้ระลึกรู้แล้วมันถึงจะมีสมาธิแล้วก็ถึงจะเป็นปัญญาคือพอจิตตื่นเนี่ยเราจะเห็นความจริงจริงๆแล้วมันจะไม่หลงแต่หลายท่านเนี่ยผมเข้าใจว่าเห็นอาการของกายของจิตแต่ว่าสติกับสมาธิเนี่ยมันไม่พอเห็นแล้วก็เลยหลงเหมือนยิ่งฟังธรรมหลวงตาบางคนผมผมก็บอกหลวงตาเมื่อก่อนผมคิดว่าเอ๊ะหลวงตาสอนผิดหรือเปล่าทำไมสอนแล้วบางท่านเนี่ยทำไมยิ่งฟังยิ่งหลงในธรรม ก็เลยมาพิจารณาอ๋อถ้าจิตเราตื่นเนี่ยพอฟังธรรมหลวงตาเนี่ยมันกลับเป็นเครื่องมือในการปลงปล่อยวางสติสมาธิเราพอแต่ถ้าสติสมาธิเราไม่พอเหมือนเราเคลิ้มเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นยิ่งฟังยิ่งหลงมันยิ่งมืดนะครับนั่นอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นทริคที่ผม เริ่มพิจารณาครับหลวงตา
สาธุ